สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสาธิต วิธีการประกอบจักร อันนี้ผมตั้งจังหวะไว้หมดแล้วครับพวกเข็มกับ looper เหลือแต่ชุด plate feed dog แล้วก็ตั้งใบมีด นะครับเผื่อบางคนที่อยากจะถอดเปลี่ยน feed dog เอง จะได้ไม่ต้องจะได้เอ่อได้ประหยัดค่าใช้จ่ายในตัว ดูตามขั้นตอน ที่ผมจะทำต่อไปนี้นะฮะ มันก็ไม่ยากเท่าไหร่ ขั้นแรกตอนนี้เรายังเราใส่ชุดลูกเบี้ยวไปแล้วเหลือแต่ชุด feed bar นะฮะเราก็ทำการใส่ชุด feed bar feed bar คือตัวนี้ อันนี้ทุกครั้งที่ผมรื้อหรือว่าผมยกของลูกค้ามาซ่อม overhaul เนี่ย ขั้นตอนของผมคือล้างทำความสะอาด เป่าลม แล้วก็เช็คอะไรที่สึกหรอ เอาละครับมาประกอบ feed bar เพราะว่าเอาแหย่เข้าไป จะแหย่ยากนะฮะหามุมหมุนปุลเล่หามุม ครับ ใส่ได้แล้วนะฮะทีนี้ก็ใส่สลัก สลักเนี่ยมันจะมีรูน้ำมันรูน้ำมันต้องอยู่ด้านบนว่าเวลา จากมัน จากเวลาไปยึดกับแท่นมันจะอยู่ท่าตั้งนะครับ รูน้ำมันก็ใส่ ไว้ข้างบนมี mark ด้วยนะฮะ ใส่ mark ให้ตรงแล้วทำการล็อก ด้วยไขควง เรียบร้อยนะครับทีนี้เราหมุนดูว่ามันฝืดหรือเปล่า นี่คือตัวไกด์ของเข็มเห็นไหมครับว่าเข็มกับไกด์เนี่ยมันจะชนกันทำให้จักรเย็บกระโดด วิธีการก็คือคลายน็อตเบอร์แปดตรงนี้ ไปสองตัวเลยหลวมๆ แล้วทำการเคาะ เคาะเดินหน้าเคาะถอยหลังไปอีกนิดนึงฮะ ก็ล็อกเลยครับ อ่าเป็นการ เสร็จ feed bar ทีนี้เราจะมาใส่ feed dog ตัวหน้าก็คือตัวนี้ การใส่ครับเลยครับในร่อง น็อตเบอร์แปดล็อก เวลาใส่ก็กด feed dog ให้มันให้มันสนิทด้วยนะครับ ขัน อ่าเสร็จแล้ว กดน็อตตัวนี้อีกตัวหนึ่งเพื่อความชัวร์ เสร็จแล้วทำการยก pressure ขึ้นเพื่อ เพื่อจะใส่เพจนะฮะ ทำการใส่เพจเพจดำ นะฮะ การยึดน็อตสามตัวนะครับ หาน็อตออกมานะครับน็อตหายากเหลือเกิน
ไอ้โหกูเฮ็ดกับข้าวมาฝาก
ว่างหั่นล่ะ เอ้า เมียหน้าคือคนอะไร อ้วน เจ้าสองมัน มันรอก็โคนแท้ ตัวว่าเลย
เบื่อหน่ายไอ้โทนคบกันมาก็ตั้งหลายปีแล้ว ทันได้แต่งงานนำเขาอยู่ คบหาใหม่อยู่
กู มื้ออื่นฝากบอกโทษนะเด้อ มีลูกชายเจ้าของโรงสีมาเบิ่งที่เบิ่งทาง เขาสิมาเฮ็ดโรงสีแถวบ้านเฮา ถ้ามันว่างก็ให้มันไปเป็นหมู่อ้ายเด้อ
กับข้าวกินบ่เบิดนี่เก็บใส่ตู้ไว้
อืม
เสียบ่น้อ
ยึดเลยนะครับ
บ่เสียไปไสดอกคันบ่วางไว้หน้าบ้าน
บ่แม่นจั่งซั้นหมายถึงว่ามันสิบูดบ่
อ๋อ มานั่งลง
<coughs>
ยิ่งคักยิ่งแน่แค่เขายืม
น็อตหายากนะครับ การเสร็จ ใส่เพลทนะฮะ <coughs>
ตัวไปนอนเป็นหมู่ไอ้หมูเราเด้อไอ้หมูเราบ่ค่อยสำบาย
ล็อกด้วยน็อตเบอร์แปด
ถ้าเราไคแหน่พู้นล่ะค่อยสิกลับ
ยกตีนผีขึ้นนิด
ไอ้โทนกูมีเรื่องสิเว้านำ กูคบกับไอ้โจ ไอ้โจมันเป็นคนดี ที่สำคัญมันก็เสียวผู้ใหญ่มาขอกู อ้ายก็รู้ว่ากูอยากแต่งงานในหน้าในตา หวังว่าไอ้โทนคงสิเข้าใจกูเนาะ
ผีตัวในเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาใส่ตีนผีตัวนอก เห็นไหมครับสลักมันหลวม เปลี่ยนสลักตีนผีด้วยครับ ครับ
ขออยู่นำแล้ว ขอจักปีจักเอาก่อน
ดอกสว่างเล็กไหน
แค่นี้ก่อน พอได้เรื่องเขามาขอ
ต้นทำไมเจ้าพี่เหรอ
ถ้าบ่ได้แต่งหน้าเจ้า
หนูนั่งตรงนี้เลยนะ
นี่นะครับเปลี่ยนแล้วมันสึก ทีนี้เราจะเอาตัวใหม่ใส่ นี่ก็ตัวใหม่นะฮะ
ตกขี้ใช่
เป็นอันเสร็จใส่สลัก ที่มันสึก ทีนี้เราจะมาใส่ตีนผีตัวนอก น็อตเบอร์แปดล็อกใส่ตรงล็อกนะฮะ อ่าแล้วก็ปล่อยลง ทำการล็อก
คุยกับผู้ใด
ที่อายบ่มีหัวใจ คบไปโจ
จังหวะของตีนผีตัวนอกกับตัวในนะ ตาม standard นะคือยกตัวนอกนั้นขึ้นก่อนเอ้ยตัวในต้องขึ้นก่อนครับเนี่ยอย่างเนี้ย ปึ๊กจังหวะแรกตัว ตัวในขึ้นก่อนตัวเล็กขึ้นก่อน ปึ๊กขึ้นแล้วฮะตัวนอกถึงจะขึ้น ถ้าไม่ได้เราค่อยมา adjust น็อตเบอร์แปดสองตัวเนี่ยครับ อ่าเป็นนั้นเสร็จขั้นตอนก็เหลือฝาครอบครับ ฝาครอบเข้าไป
พ่อเรียกแม่ดิ เรียกแม่เรียกแม่เรียกดิ เราจะไล่ เรียกแม่นะตุ พ่อเราจะเรียกแม่ละรู้ตอนอยู่ พ่อเราจะเรียกนะแม่ล้างดู
เป็นอันเสร็จขั้นตอน ประกอบจาก
เสร็จแล้ว
เหลือแต่เทสเครื่องว่าเย็บแล้วฝีเข็มมันเดินถูกต้องตามที่เราต้องการไหม สนใจงานซ่อมติดต่อได้นะครับช่างต่อย ผ่านประสบการณ์อย่าง Newlong รับซ่อมทุกรุ่นครับ เอ็น พี เจ็ด มือถือเอ่อมือถือก็มี เอ็น พี เจ็ด เอ เอ็น พี สาม เอ็น พี แปด เอ จากแท่นก็มี DS หก เอ ซี DS หก ดับเบิลยู สองเข็มสี่เอ่อสี่หลอด
แม่
ได้สี่หลอดเย็บสองตะเข็บก็คือ DS หก ขีด W DS เก้า ซี ก็ตัวขาวๆที่
บอกแม่
ดี เอส เก้า ซี ดับเบิลยู ดี เอ็น เย็บก้นถุง
แม่
สนใจงานซ่อมติดต่อ ทางด้านล่างเลยนะขอบคุณครับ